สวยมากจ้า น่ารักน่ารักสวยสวยสวย สวยมากเลยนะคะเพื่อนๆเพาะไว้พร้อมจะ พร้อมจะไปอยู่บ้านใหม่
ไหนเอ็น
นี่พร้อมจะไปอยู่บ้านใหม่แล้ว
อืมอืม
เพาะไว้นี่ใช่เลย พร้อมที่จะไปบ้านใหม่แล้ว ไปอยู่บ้านใหม่แล้ว อันนี้ก็เหมือนกันเอ้าอันนี้ก็สวัสดีนะคะพี่น้องจ๋าสวัสดีนะคะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ อันยาเหรียญอันนี้จะพาชม มุมสวยๆนะคะมุมสวยๆมองแล้วสับพร้อมที่จะไปดูอยู่บ้านใหม่แล้วนี่สวยงามสวยงาม นี่ใช่เลยเขาเพาะเขาแยก
ไหน
อ๋อฝนเทลงมาน้ำท่วม
อืม
อันนี้เขาเรียกว่าต้นอะไร เพาะไว้พร้อมจะ พร้อมจะไปอยู่บ้านใหม่
ไหนเอ็น
นี่พร้อมจะไปอยู่บ้านใหม่แล้ว
อืมอืม
สวยมากเลย
ไหน
อ๋อฝนเทลงมาน้ำท่วม
อืม
อันนี้เขาเรียกว่าต้นอะไร ทางนี้ล่ะ อ๋อทางนี้เพาะ โอ้ทางนี้ทางนี้ สวยมากเลย เบี้ยเขาเบี้ยเขา เบี้ยน้อยเบี้ยน้อยเอาลงกระถางตัวนี้เบี้ยน้อย เนี่ย สงสัยบายตานะคะเพื่อนๆมุมสวยๆบอนสีงามๆค่ะ บอนสีแดงสวยงามมากเลยนะคะเพื่อนๆ สวยงามสวยงาม
อันนี้น้ำท่วมแล้วเนี่ย
น้ำท่วมแล้วนะไม่ได้ออก
อืมบนทีมาจาก
บอนสี อ๋ออันนี้ก็สวย อันนี้เดอู อู้เขามีแบบนี้ป่ะโอ้สวยสวยสวยมีก้นมัน สวยมากจ้า น่ารักน่ารักสวยสวยสวย สวยมากเลยนะคะเพื่อนๆดูแลสบายตา อุ้ย สวยมากสวยมาก ของแบบนี้สงสัยพร้อมที่จะจะไปอยู่บ้านใหม่แล้ว พร้อมที่จะไปดูอยู่บ้านใหม่แล้วนี่สวยงามสวยงาม นี่ใช่เลยเขาเพาะเขาเยี่ยบายตานะคะเพื่อนๆมุมสวยๆบอนสีงามๆค่ะ บอนสีแดงสวยงามมากเลยนะคะเพื่อนๆสวัสดีนะคะพี่น้องจ๋าสวัสดีนะคะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ อันยาเหรียญอันนี้จะพาชม มุมสวยๆนะคะมุมสวยๆมองแล้วสับเพาะไว้นี่ใช่เลย พร้อมที่จะไปบ้านใหม่แล้ว ไปอยู่บ้านใหม่แล้ว อันนี้ก็เหมือนกันเอ้าอันนี้ก็ คลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะเพื่อนๆจ้ามุมสวยงามดูแลสบายตา ทางนี้ล่ะ อ๋อทางนี้เพาะ โอ้ทางนี้ทางนี้ ดูแลสบายตา อุ้ย สวยมากสวยมาก มีน้อยก็สวยน้อยมีเยอะก็สวยเยอะนะคะเพื่อนๆมีหลายกระถางสวยงามมากเลยค่ะ สวยงามสวยงามจ้า สวัสดีนะคะพี่น้องจ๋าสวัสดีนะคะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ ยายเหรียญอันนี้จะพาชม มุมสวยๆนะคะมุมสวยๆมองแล้วส ทางนี้ล่ะ อ๋อทางนี้เพาะ โอ้ทางนี้ทางนี้อยากให้ดูอ่ะ สวยจริงๆนะคะเพื่อนเนี่ยตัวลายๆนี่ก็สวยนะคะ เนี่ยใบนี้ก็สวยยายเหรียญบงจักดอกเด้อว่าคือว่าพร้อมที่จะไปดูอยู่บ้านใหม่แล้วนี่สวยงามสวยงาม นี่ใช่เลยเขาเพาะเขาของแบบนี้สงสัยพร้อมที่จะจะไปอยู่บ้านใหม่แล้ว
ไหน
อ๋อฝนเทลงมาน้ำท่วม
อืม
อันนี้เขาเรียกว่าต้นอะไร สวัสดีนะคะพี่น้องจ๋าสวัสดีนะคะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ ยายเหรียญอันนี้จะพาชม มุมสวยๆนะคะมุมสวยๆมองแล้วสวยมากเลย สวยมากจ้า น่ารักน่ารักสวยสวยสวย สวยมากเลยนะคะเพื่อนๆมันชื่อว่าอะไร เห็นแต่ว่าบอนสีสีแดงในกระถางงามๆสวยงามมากเลยค่ะเพื่อนๆจ้าดูสิ
ไหน
อ๋อฝนเทลงมาน้ำท่วม
อืม
อันนี้เขาเรียกว่าต้นอะไร
ไม่รู้
ไม่รู้ อืม เพาะไว้นี่ใช่เลย พร้อมที่จะไปบ้านใหม่แล้ว ไปอยู่บ้านใหม่แล้ว อันนี้ก็เหมือนกันเอ้าอันนี้ก็พร้อมที่จะไปดูอยู่บ้านใหม่แล้วนี่สวยงามสวยงาม นี่ใช่เลยเขาเพาะเขาแยก สวยมากเลย มีน้อยก็สวยน้อยมีเยอะก็สวยเยอะนะคะเพื่อนๆมีหลายกระถางสวยงามมากเลยค่ะ สวยงามสวยงามจ้า คลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะเพื่อนๆจ้า
อืม
มุมสวยงามดูแลสบายตา มันชื่อว่าอะไร เห็นแต่ว่าบอนสีสีแดงในกระถางงามๆสวยงามมากเลยค่ะเพื่อนๆจ้าดูสิ เพาะไว้นี่ใช่เลย พร้อมที่จะไปบ้านใหม่แล้ว <laughs> ไปอยู่บ้านใหม่แล้ว อันนี้ก็เหมือนกันเอ้าอันนี้ก็อ๋ออันนี้ก็สวย อันนี้เดอู เขามีแบบนี้ป่ะโอ้สวยสวยสวยมีก้นมัน ดูแลสบายตา โอ้ย สวยมากสวยมาก
ไม่รู้
เดี๋ยวไม่รู้ มันชื่อว่าอะไร เห็นแต่ว่าบอนสีสีแดงในกระถางงามๆสวยงามมากเลยค่ะเพื่อนๆจ้าดูสิ ทางนี้ล่ะ อ๋อทางนี้เพาะ โอ้ทางนี้ทางนี้สวยมากจ้า น่ารักน่ารักสวยสวยสวย สวยมากเลยนะคะเพื่อนๆดูแลสบายตา อุ้ย สวยมากสวยมาก อยากให้ดูอ่ะ สวยจริงๆนะคะเพื่อนเนี่ยตัวลายๆนี่ก็สวยนะคะ เนี่ยใบนี้ก็สวยละเอียดบ่หูจักดอกเด้อว่าคือว่า
ไหน
อ๋อฝนเทลงมาน้ำท่วม
อืม
<laughs> อันนี้เขาเรียกว่าต้นอะไร <laughs> บายตานะคะเพื่อนๆมุมสวยๆบอนสีงามๆค่ะ บอนสีแดงสวยงามมากเลยนะคะเพื่อนๆบายตานะคะเพื่อนๆมุมสวยๆบอนสีงามๆค่ะ บอนสีแดงสวยงามมากเลยนะคะเพื่อนๆ บอนสี สวยงามสวยงาม
อันนี้น้ำท่วมแล้วเนี่ย
น้ำท่วมแล้วนะไม่ได้ออก
อืมบนทีมาจาก
เพาะไว้นี่ใช่เลย พร้อมที่จะไปบ้านใหม่แล้ว <laughs> ไปอยู่บ้านใหม่แล้ว อันนี้ก็เหมือนกันเอ้าอันนี้ก็ของหลานสาวนะคะเนาะอุ้ยสวยงามมากเลยครับเพื่อนๆ อันยายละเอียดบ่หูจักแต่ว่าอันนี้เขาเอิ้นอีหยังแน่ เห็นแต่ว่ามันสวยอ่ะจ้า มุมสวยๆดูแลสบายตา สบายใจดี สวยงามมากเลยนะคะ สวยมากจ้า น่ารักน่ารักสวยสวยสวย สวยมากเลยนะคะเพื่อนๆอ๋ออันนี้ก็สวย อันนี้เดอู อูเขามีแบบนี้ป่ะโอ้สวยสวยสวยมีก้นมัน บายตานะคะเพื่อนๆมุมสวยๆบอนสีงามๆค่ะ บอนสีแดงสวยงามมากเลยนะคะเพื่อนๆ ทางนี้ล่ะ อ๋อทางนี้เพาะ โอ้ทางนี้ทางนี้อ๋ออันนี้ก็สวย อันนี้เดอู อูเขามีแบบนี้ป่ะโอ้สวยสวยสวยมีก้นมัน สวยมากจ้า น่ารักน่ารักสวยสวยสวย สวยมากเลยนะคะเพื่อนๆ คลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะเพื่อนๆจ้า มุมสวยงามดูแลสบาย